ท่านทราบหรือไม่ว่าผลพวงจากการทุจริตจะเกิดอะไรขึ้น เงินในกระเป๋าท่านหายไปเพราะงบประมาณแผ่นดินได้จากภาษีประชาชนมีการหักเปอร์เซ็นต์ ติดต่อขอรับบริการจากรัฐถูกลัดคิวต้องรอนาน เรียกหลักฐานเพิ่มต้องจ่ายสินน้ำใจใต้โต๊ะ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถนนสะพานพังชำรุดก่อนเวลาอันควร ท่านต้องซื้อของในราคาแพงกว่าความเป็นจริงเพราะการทุจริตทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือสำนักงานปปท.เดินหน้าเป็นองค์กรป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐอย่างจริงจังจะเห็นได้จากการตรวจสอบคดีทุจริตที่ผ่านมา ตรวจสอบคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินและโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียสมุทรปราการคลองด่าน กรณีทุจริตอาหารเสริมนมโรงเรียน ตรวจสอบข้อเท็จจริงขบวนการนำเข้ารถยนต์หลีกเลี่ยงภาษีศุลกากร ตรวจสอบโครงการก่อสร้างสนามกีฬาระดับอำเภอซึ่งดำเนินการโดยกรมพละศึกษา กรณีการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายของกรมพละศึกษาและกรมการท่องเที่ยว ตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิที่ดินออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ตรวจสอบคดีทุจริตการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ตรวจสอบกรณีการเบิกจ่ายงบประมาณอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวของนักเรียนในสังกัดโรงเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการประสานพลังเฝ้าระวังการทุจริตโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ การตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุสำหรับป้องกันควบคุมหรือรักษาโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหน่วยงานของรัฐ คำว่าโกงต้องหมดไปจากสังคมไทย เพราะเราจะไม่เปิดโอกาสให้โกง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือสำนักงานปปท.จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามพระราชบัญญัติของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมรวมถึงเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลในการนำยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาลด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐไปปฏิบัติให้บังเกิดผลสัมฤทธิ์โดยมีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ มีหน้าที่ไต่สวนข้อเท็จจริง และชี้มูลความผิดเกี่ยวกับการกระทำการทุจริตในภาครัฐ สอง สำนักงานปปท.เป็นส่วนราชการมีฐานะเป็นกรม ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง โดยขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี กลไกสนับสนุนการบริหารงานของสำนักงานปปท.มีดังนี้ สำนักงานเลขาธิการ กองกฎหมาย กองการต่างประเทศ กองบริหารคดี กองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หนึ่งถึงห้า กองป้องกันการทุจริตในภาครัฐ กองยุทธศาสตร์และแผนงาน กองอำนวยการต่อต้านการทุจริต ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตหนึ่งถึงเขตเก้า กลุ่มตรวจสอบภายใน กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร และศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต โดยมีบทบาทภารกิจสำคัญดังนี้ จัดทำข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายมาตรการและแผนพัฒนาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กำกับและตรวจสอบเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐ ติดตามและรายงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในภาครัฐ แสวงหาข้อมูลและรวบรวมพยานหลักฐาน รวมทั้งไต่สวนข้อเท็จจริง เพื่อดำเนินการทางวินัยและคดีกับผู้กระทำผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันสำนักงานปปท.ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐดังนี้ ในกรณีที่คณะกรรมการปปท.เห็นว่าหน่วยงานของรัฐใดมีวิธีปฏิบัติหรือการดำเนินงานที่เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้บริการหรือประชาชนและส่อไปในทางทุจริตในภาครัฐหรือเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงสำนักงานปปท.จะแจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนั้นทราบทันที ในกรณีที่คณะกรรมการปปท.หรือสำนักงานปปท.พบว่าการดำเนินโครงการใดที่มีการกำหนดวงเงินสูงเกินกว่าที่เป็นจริงหรือไม่คุ้มค่าจะแจ้งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปปัจจุบันรัฐบาลได้เสริมกลไกการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตในภาครัฐโดยมีศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.เป็นกลไกระดับนโยบายที่มีองค์ประกอบจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ทรงคุณวุฒิที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยมีรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการและมีเลขาธิการคณะกรรมการปปท.เป็นกรรมการและเลขานุการและมีการรายงานต่อคณะรัฐมนตรี
สำนักงานปปท.เป็นส่วนราชการนะครับขึ้นตรงกับท่านนายกรัฐมนตรี เรามีบทบาทที่สำคัญก็คือสองส่วนนะครับส่วนแรกก็เป็นกลไกของฝ่ายบริหารคือกลไกของฝ่ายรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตนะครับ กลไกที่สองก็จะเป็นส่วนที่เราขึ้นกับคณะกรรมการปปท.ซึ่งในส่วนนี้เราจะดำเนินการในเรื่องของการไต่สวนข้อเท็จจริงและชี้มูลผู้กระทำความผิดในความผิดที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในเรื่องของความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ครับ ครับในการดำเนินงานของสำนักงานปปท.เนี่ย เรามองว่าการแก้ไขปัญหาการทุจริตเนี่ย คงลำพังหน่วยงาน ภาครัฐหรือหน่วยงานตรวจสอบเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่นะครับเราต้องอาศัยภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข ปัญหาการทุจริตด้วยเราก็เน้นนะครับว่าเราจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตให้มากที่สุดครับครับในปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการ ป้องปรามนะครับการป้องปรามก็คือการทำงานในลักษณะที่เป็นการป้องกันและปราบปรามไปด้วยนะครับเราอยากจะให้การดำเนินการในเรื่องของเอ่อการดำเนินโครงการต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่านะครับและก็สมวัตถุประสงค์ดังนั้นเนี่ยเราก็จะลงไปตรวจสอบป้องปรามตั้งแต่ก่อนขณะ และหลังนะครับในการดำเนินโครงการ เอ่อเราไม่อยากให้เกิด ผลที่มันมีการทุจริตขึ้นมาแล้วโครงการดำเนินการไม่สำเร็จนะครับประชาชนเองก็จะไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เราจะเน้นว่าเราจะลงไปตรวจสอบแล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้โครงการสามารถดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็อยากให้คำนึงถึงว่าโดยเฉพาะการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยงบประมาณทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือมาจากเงินภาษีของประชาชนต้องใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าแล้วก็ให้สมเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้ในการใช้จ่ายโครงการนั้นๆนะครับแล้วถ้าท่านประชาชนท่านไหนเนี่ย ที่ช่วยเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลก็แจ้งเบาะแสมาที่สำนักงานปปท.นะครับ
อย่าปล่อยให้สังคมมีความเคยชินต่อการทุจริตจนกลายเป็นหลุมดำต่อระบบเศรษฐกิจ โครงสร้างระบบราชการ ดังนั้นเราต้องตัดวงจรการทุจริต โดยให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม แม้ว่าผลจากการบังคับใช้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาทำให้ปัจจุบัน เมื่อสำนักงานปปท.ได้รับเรื่องร้องเรียนกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำการทุจริตแล้วนั้นสำนักงานปปท.จะต้องจัดส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการปปช.แต่ประชาชนยังคงสามารถมีส่วนร่วมและร้องเรียนมายังสำนักงานปปท.ได้ที่ สำนักงานปปท.สายด่วน หนึ่งสองศูนย์หก ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นอกจากนี้ยังมีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติ รับเรื่องราวร้องทุกข์จากนักลงทุนชาวต่างชาติ กรณีที่ได้รับความไม่เป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือถูกเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพราะการปล่อยให้โกง เท่ากับโกง สำนักงานปปท.จึงไม่เคยหยุดการมุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อพัฒนาศักยภาพในการปราบปรามการทุจริต เพื่อให้สังคมไทยปราศจากคำว่าโกง คนโกงรายเก่าต้องหมดไป คนโกงรายใหม่ต้องไม่เกิด และไม่เปิดโอกาสให้โกง สำนักงานปปท.